ถ่ายไฟเป็นแฉกเป็นแฉกแบบนี้ ใช้ Photoshop หรือเปล่า หลอกตาหรือเปล่า ตัดต่อหรือเปล่าทำไมหลายคนถ่ายไม่ได้แบบนี้ เวลาถ่ายแบบนี้ต้องใช้อะไรบ้าง ตั้งค่ากล้องยังไงบ้าง ใช้แอปพลิเคชันหรือเปล่า <laughs> ตอนถ่ายภาพแรกๆอ่ะก็เป็นนะ ก็สงสัยเหมือนกันว่า เอ๊ะเขาถ่ายภาพอย่างเงี้ยเขาถ่ายยังไงวะทำไมไฟมันถึงเป็นแฉก ไฟมันถึงแบบว่าเป็นสีสันสวยงามแบบนี้ หลายๆคนก็น่าจะสงสัยเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เลยแบบว่าอยากจะมาแบ่งปันอยากจะมาแชร์ วิธีการถ่ายภาพเป็นแฉกๆแบบเนี้ยเราต้องมีก็คือถ้าจะได้ภาพแบบนี้ สิ่งที่เราจะมีก็คือ 1 คุณต้องมีขาตั้งครับ สิ่งที่มีที่2นะครับ คุณจะต้องมีก็คือกล้องครับ <laughs> แต่ที่มันเป็นไฟแฉกแฉกเนี่ยแฉกนะครับ มันจะเป็นแฉกเนี่ยมันจะมีแฉกแบบว่าแฉกคู่ แฉกคี่ แฉกยาว แล้วก็ แฉกเป็นสั้นๆนะครับ ขึ้นอยู่กับเลนแต่ละเลนนะครับ ขึ้นอยู่กับเลนแต่ละเลน อันนี้คือเลน 70-200 นะครับ ที่ผมถ่ายออกมาเนี่ยคือเป็นเลน 70-200 เลนตัวนี้นะครับ มันจะดึงฉากหน้าฉากหลัง มันย่นระยะทาง ย่นดึงฉากหน้ากับฉากหลังเข้ามาหากันได้ มันก็เลยดูแปลกตาเป็นมิติมากขึ้น แล้วก็อีกเลนตัวหนึ่งที่มันเป็นแฉกที่ผมชอบนะครับ ก็คือเลนตัวนี้ เลนตัวนี้ก็คือ 24-70 นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ภาพที่แปลก แล้วก็ดูแบบว่าดูแปลกตาดี มีแฉก มีสีสันสวยงามนะครับ ก็จะเป็นเนี้ย ทีนี้หลังจากที่มีกล้องแล้วหรือว่าคุณจะเป็นกล้องแบบเลนธรรมดานะครับเลนธรรมดาก็ทำได้เหมือนกันนะครับมันขึ้นอยู่กับการตั้งค่ากล้องนะวิธีการที่จะได้แบบนี้นะครับ ตั้งขาตั้งกล้อง แล้วก็หามุมตั้งองค์ประกอบของภาพที่เราชอบก่อนนะครับ การที่จะได้ไฟแฉกๆแบบนี้นะครับ คุณต้องตั้งค่ากล้องก็คือ f ครับ ค่า f ให้มันสูงๆนะครับ ที่ผมไปถ่ายมาวันนี้นะครับ ผมใช้ f f 22 ก็คือเอาตัวเลขสูงสุดไว้ก่อนนะ หลังจากนั้นก็ตั้งค่า ISO ประมาณ 100 จนถึงประมาณสัก 300-400 ก็ประมาณนี้น่าจะได้เพราะว่าแสงไฟประมาณนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ ปิดชัตเตอร์นะครับ ก็ดึงลงมาเรื่อยๆประมาณสัก 20 วิครับ เห็นป่ะ ตั้งค่าเป็นโหมด M นะ โหมด M 20 วิ F นะครับ ค่าตัวนี้เป็นเลข 22 นะครับ รับรองว่ามันจะได้แฉกสวยงามนะครับ แฉกสวยงามเลยแหละครับ การตั้งค่าเลนส์ก็เหมือนกัน เลขสูงๆเนี่ย มันจะทำให้รูรับแสงของกล้องนี้มันเล็กลงครับ เล็กลง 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 มันก็เป็นแฉกสวยๆตามเพลทของมัน ผมเอาให้ดูเนี่ย มันก็จะเป็นแฉกๆแบบเนี้ย